ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่ 95 แม่ทัพกรุงเก่า ขณะนั่งเรือหางยาวจากหัวเวียงเพื่อมาต่อเรือโดยสารที่ผักไห่ พระเจริญครุ่นคิดมาตลอดทางถึงเรื่องราวที่ได้ประสบในวันนี้ เรือมาถึงผักไห่ก็ยังคิดไม่จบ จึงมานั่งคิดต่อในเรือโดยสาร ท่านยังไม่ปักใจเชื่อว่านางสาวเชิญศรีเป็นมารดาของท่านเมื่อชาติที่แล้ว ก็หล่อนอายุน้อยกว่าท่านหลายปีจะเป็นมารดาท่านได้อย่างไร คืนนี้คงต้องนั่งกรรมฐานเพื่อตรวจสอบดูว่าเรื่องที่ท่านได้รับการบอกเล่ามานั้นจะจริงหรือเท็จประการใด ภิกษุหนุ่มถึงวัดพรหมบุรีตอน 2 ทุ่มท่านตรงไปยังกุฏิหลวงพ่อช่อแล้วรายงานเรื่องที่ได้รับมอบหมายให้ไปดำเนินการ หากไม่ได้เล่าเรื่องนางสาวเชิญศรี ด้วยเกรงจะถูกตำหนิว่าไปทะเลถลายเป็นเหตุให้งานไม่สำเร็จ แต่ถึงคนขับเรือจะส่งท่านที่บ้านนายสง่าก็ไม่ได้พบเขาอยู่ดีเพราะคนบ้านนั้นบอกท่านว่า เขาไปรับติดตั้งเมรุที่หัวเวียง เลยบ้านเขาไปหลายกิโลและต้องคอยเก็บเมรุกลับเมื่อทางเจ้าภาพเผาศพเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยไปอีกที สมภารบอกลูกวัดหากไม่ได้เอื้อนเอ่ยถึงปัจจัยที่จะใช้เป็นค่าเดินทาง วันนี้ท่านต้องจ่ายปัจจัยส่วนตัวไปถึง35 บาทเพราะขากลับคนเรือไม่รู้จักกันและได้เก็บค่าโดยสาร5 บาท พรุ่งนี้จะต้องจ่ายมากกว่าวันนี้ นึกนึกก็ให้น้อยใจสมภารว่าท่านมีเงินมากแต่ไม่ค่อยจะยอมใช้จ่าย แม้ในเรื่องที่จำเป็น ที่ลูกหลานท่านมาขอคราวละมากๆท่านกลับให้อย่างไม่นึกเสียดาย พระเจริญคิดว่าท่านจะจำไว้เป็นบทเรียน ในวันข้างหน้าหากว่ามีโอกาสได้เป็นสมภารกับเขาบ้างก็จะไม่ทำเหมือนหลวงพ่อช่อทำ คือจะไม่ให้พระลูกวัดต้องชักเนื้อตัวเองในการทำงานให้กับวัด แต่จะว่าไปแล้วก็ไม่น่าตำหนิท่านเพราะหากสมภารใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายวัดก็คงไม่เจริญดังที่เป็นอยู่ โบสถ์หลังงามที่เพิ่งสร้างเสร็จไปเมื่อเร็วๆนี้แม้ปัจจัยส่วนใหญ่ท่านเป็นผู้หามาแต่หลวงพ่อช่อก็บริจาคปัจจัยส่วนตัวของท่านมาไม่น้อยเหมือนกัน ถ้าท่านไม่ดีจริงก็คงไม่ได้เป็นถึงสมภารหรอกนะจะไปนึกตำหนิติฉินท่านเลยบาปกรรมเปล่าๆพระหนุ่มสอนตัวเองแล้วเลยเลิกคิดเรื่องสมภาร สงน้ำและนุ่งห่มผ้าสามผืนเรียบร้อยแล้วภิกษุวัยเบญจเพสก็สวดมนต์ทำวัดเย็น การครองสมณเพศดีกว่าคฤหัสถ์ตรงที่ว่าไม่ต้องวุ่นวายกับอาหารมื้อเย็นจึงมีเวลาอบรมศีลสมาธิปัญญาได้มากกว่า สวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จท่านเริ่มต้นเดินจงกรม1 ชั่วโมงนั่งภาวนาอีก1 ชั่วโมง จึงเสร็จสิ้นการเจริญวิปัสสนาภาวนาอันเป็นกิจวัตรที่นักบวชพึงปฏิบัติทุกวัน โดยมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่ความหลุดพ้นจากทุกข์ แต่ในค่ำคืนนี้มีจุดมุ่งหมายที่พิเศษไปกว่าทุกวันคือการได้คุณวิเศษที่เรียกว่าอภิญญา จึงเพิ่มการเจริญสมถภาวนาเพื่อให้จิตมีคุณสมบัติ4 ประการอันได้แก่ มีพลังมากสงบซึ้งใสกระจ่างและนุ่มนวลควรแก่งาน พระเจริญเคยเรียนสมถภาวนาจากหลวงพ่อเดิมมาแล้วและเมื่อไปอยู่กับหลวงพ่อสดก็ได้เรียนวิชาธรรมกายอันเป็นสมถภาวนาอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นจึงมิใช่เรื่องยากสำหรับท่าน พระหนุ่มเริ่มเจริญรูปฌานตั้งแต่ปฐมฌานเป็นลำดับไปจนถึงจตุตถฌานและฝึกให้ชำนาญคล่องแคล่วด้วยวสีทั้งห้า เมื่อเห็นว่าจิตเปี่ยมด้วยคุณสมบัติ4 ประการจึงออกจากจตุตถฌานแล้วน้อมจิตไปเพื่อให้ได้อภิญญา บัดดลนั้นปุพเพนิวาสานุสติคือญาณที่ทำให้ระลึกชาติได้ก็บังเกิด ท่านเห็นตัวเองในครั้งอดีตภาพต่างๆผ่านเข้ามาและผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนภาพยนตร์ที่ผู้ฉายหมุนฟิล์มให้วิ่งเร็วจี ภาพเด็กชายอ้วนจ้ำม่ำที่มีพี่เลี้ยงรายรอบ มารดาเป็นหญิงสาวหน้าตาหมดจด ซึ่งบัดนี้คือแม่เชิญศรีคนที่ท่านได้พบเมื่อตอนกลางวัน บ้านที่ท่านอยู่ดูใหญ่โตโออา ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา บิดาเป็นข้าราชสำนักมีตำแหน่งสูงส่ง ในบรรดาบ่าวไพร่มีอยู่คนหนึ่งซึ่งดูเหมือนเป็นที่จงเกลียดจงชังของแม่เชิญศรีนัก หนุ่มน้อยผู้นั้นอายุราว17ร่างกายอ่อนแอนบอบบางเหมือนผู้หญิงแต่เขากลับถูกแม่เชิญศรีใช้ให้ทำงานหนักๆเมื่อไม่ได้ดังใจก็ถูกหล่อนโบยด้วยแส้จนเลือดไหลซิบๆความทารุณร้ายกาจของหล่อนสร้างความอาฆาตพยาบาทขึ้นในใจของทาสหนุ่ม และแล้วในวันหนึ่งก็ประทุออกมาทางวาจา เป็นวันที่แม่เชิญศรีโบยเขาอย่างหนักด้วยความผิดเพียงเล็กน้อย บุรุษนั้นชี้หน้าหล่อนกล่าววาจาอาฆาตว่า อีคนใจร้ายกูขอจองเวรจองกรรมกับมึงจะจองล้างจองผลาญมึงไปทุกชาติแล้วเขาก็หมดสตินอนฟุบอยู่ตรงนั้น แม่เชิญศรีโกรธเกรี้ยวกับวาจาอาฆาตจึงกระหน่ำแส้ลงไปไม่นับทั้งที่เขาสลบอยู่นายโทผู้น่าสงสารสลบสลายไม่ได้สติไปวันครึ่ง ครั้นฟื้นขึ้นมาก็ป่วยกระสอบกระแสะด้วยร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้ว พวกบ่าวไพร่ด้วยกันก็ช่วยรักษาพยาบาลไปตามมีตามเกิดแม่เชิญศรีก็ใจร้ายไส้ระกรรมไม่ยอมให้มดหมอมาดูแลนายโทป่วยอยู่ได้ไม่นานก็ถึงแก่ความตาย เขาตายพร้อมกับพกเอาความอาฆาตพยาบาทที่มีต่อแม่เชิญศรีตามติดไปเป็นวิบากกรรมในภพชาติต่อๆไป พระเจริญเห็นกรรมที่จะบังเกิดกับแม่เชิญศรีในชาตินี้ อีกไม่นานหล่อนจะได้รับผลของเวรที่ทำกรรมที่ก่อ และหากไม่ยอมอโหสิกรรมต่อกันก็จะตามติดไปทุกชาติ ท่านเห็นจะต้องช่วยหล่อนมิใช่เพราะยึดติดกับภพชาติว่าหล่อนเคยเป็นมารดา หากช่วยเพราะเป็นหน้าที่ของสมณะที่พึงช่วยเหลือสัตว์โลก ถ้าแม่เชิญศรีได้เจริญวิปัสสนากรรมฐานหล่อนพอจะทำให้กรรมนั้นบรรเทาเบาบางลงได้บ้าง และแทนที่จะต้องเป็นเวรกรรมตามติดกันไปทุกชาติก็สามารถที่จะทำให้สิ้นสุดหยุดลงเสียแต่เพียงในชาตินี้ด้วยการอโหสิกรรมแก่กันแต่การที่จิตจะถึงขั้นเลิกจองเวรจองกรรมกันได้จะต้องผ่านการเจริญวิปัสสนาอย่างแยบยล ท่านสามารถช่วยหล่อนได้คือการสอนกรรมฐานให้แต่หล่อนจะปฏิบัติได้ผลมากน้อยเพียงใดนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของหล่อนเอง จบเรื่องของแม่เชิญศรีก็เป็นเรื่องของตัวท่าน ท่านเห็นตัวเองเจริญเติบโตอยู่ในบ้านนั้นโดยมีแม่เชิญศรีทนุถนอมฟูมฟักจนกระทั่งเติบใหญ่ ท่านเป็นชีวิตจิตใจของหล่อนด้วยว่าเป็นลูกคนเดียว เมื่อท่านเจริญวัยขึ้น แม่เชิญศรีก็แก่ลงแก่ลงและดูเหมือนว่ายิ่งอายุมากขึ้นความรักที่หล่อนมีในบุตรชายคนเดียวก็ยิ่งเพิ่มพูนขึ้น หล่อนจัดการหาสตรีมาให้เป็นภรรยาของท่านและท่านก็ได้รับราชการในราชสำนักโดยเป็นนักรบ ต้องออกศึกสงครามกับพม่าหลายครั้งกระทั่งมีตำแหน่งใหญ่โตเป็นถึงแม่ทัพ ครั้งหนึ่งท่านถูกพม่าจับไปเป็นตัวประกันต้องถูกกักขังอยู่ที่เมืองหงสาวดีนานหลายเดือน ทางกรุงศรีอยุธยามิได้ขวนขวายที่จะไปรับท่านกลับมาเพราะพวกทหารในกองทั้งหลายต่างก็หวังจะได้ตำแหน่งของท่าน แต่ครั้นมาดำรงตำแหน่งกลับทำหน้าที่แทนท่านไม่ได้ กล่าวคือไม่มีความสามารถและขาดชั้นเชิงในการรบทำให้ต้องพ่ายแพ้แก่กองทัพพม่า ในที่สุดทางกรุงศรีอยุธยาจึงต้องส่งแม่ทัพอีกผู้หนึ่งไปรับตัวท่านกลับมา ในชาตินี้แม่ทัพผู้นั้นมาเกิดเป็นผู้หญิง มีสติปัญญาสูงและจะเรียนจนถึงระดับปริญญาเอกแต่หล่อนก็มีกรรมเวรติดตัวมาจะต้องชดใช้ในชาตินี้ ท่านจะต้องช่วยเหลือเพื่อตอบแทนบุญคุณที่เคยไปรับตัวท่านจากกรุงหงสาวดีกลับคืนมายังกรุงศรีอยุธยา แม้จะเป็นบุญคุณข้ามภพชาติหากท่านก็จะต้องตอบแทนจะได้ไม่เป็นหนี้บุญในคุณผู้ใด สิ่งที่ท่านปรารถนาในภพชาตินี้คือพระนิพพาน เมื่อได้ชดใช้เวรกรรมหมดท่านก็จะปฏิบัติขั้นอุกฤษเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานต่อไป แล้วภาพยนตร์แห่งอดีตชาติก็ฉายมาถึงตอนที่ท่านออกรบครั้งสุดท้ายเมื่อพ.ศ. 2310 อันเป็นปีที่กรุงศรีอยุธยาล่มสลายจนไม่อาจฟื้นฟูให้กลับคืนสู่สภาพเดิมได้ ไทยต้องสูญเสียอิสรภาพให้กับพม่ามิใช่เพราะคนไทยไร้ฝีมือในการรบแต่เพราะไม่รบจึงต้องพ่ายแพ้ สาเหตุที่ไม่รบเพราะขาดขวัญและกำลังใจพระราชาไม่ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจทรงหมกมุ่นอยู่กับนางสนมกำนันจนมิเป็นอันว่าราชการ พวกแม่ทัพนายกองจะยิงปืนใหญ่ขับไล่พม่าก็มีพระดำรัสสั่งห้ามด้วยเกรงนางสนมกำนันจะตกใจขวัญหนีดีฝ่อ ขณะนั้นท่านอายุ35กำลังอุดมรุ่งเรืองด้วยชื่อเสียงเกียรติยศ วันออกรบท่านไปลามารดา แม่เชิญศรีโอบกอดท่านพลางลูบหลังลูบไหล่ให้ศีลให้พร หล่อนไม่รู้ดอกว่านั้นเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้พูดคุยกับลูกสุดที่รัก นายทหารคนสนิทที่ติดตามท่านออกรบในครั้งนั้นคือนายจันสม ซึ่งในชาตินี้ก็เกิดเป็นผู้หญิงเช่นเดียวกับแม่ทัพที่ไปรับตัวท่านจากหงสาวดีคืนสู่กรุงศรีอยุธยาหล่อนผู้นี้มีกรรมของตัวเองและจะต้องชดใช้กรรมอย่างแสนสาหัส และจะมาให้ท่านช่วยเหลือ แต่บุญเก่าของนายจันสมมีมากพอสมควรเขาจะได้มารับใช้พระพุทธศาสนาช่วยท่านเผยแผ่พระธรรมคำสอนและจะเจริญรุ่งเรืองในทางธรรมมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก การรบที่ขาดขวัญและกำลังใจทำให้คนไทยไม่สู้พม่าแม้กำลังมีมากกว่าและฝีมือเหนือกว่า หากต้องพ่ายแพ้อย่างน่าเสียดาย ท่านบอกให้นายจันสมหนีไปตายเอาดาบหน้า เขาปฏิเสธในตอนแรกและพร้อมที่จะสู้ตายอยู่กับท่าน ครั้นได้ฟังเหตุผลว่าหากรบต้องตายแต่ถ้าหนีอาจจะไปรวบรวมสมัครพรรคพวกมาช่วยกันกู้ชาติในภายหลังได้เขาจึงหนีไปทางนครสวรรค์ นายจันสมหนีไปได้ด้วยการช่วยเหลือของท่าน ส่วนตัวท่านซึ่งเป็นแม่ทัพจะหนีเอาตัวรอดไม่ได้ จึงต้องจำใจสู้แม้ขาดขวัญและกำลังใจ ด้วยฝีมือและชั้นเชิงในการรบท่านไม่มีวันที่จะแพ้พม่าได้ แต่ฝ่ายพม่ามีแผนสกปรกใช้กลศึกวิธีฆ่าท่านจนได้ เมื่อทหารนำศพท่านใส่เรือมาส่งที่ศาลาท่าน้ำ แม่เชิญศรีวิ่งร้องไห้มาจากบนเรือนผ้าผ่อนท่อนสบายหลุดลุ่ยหล่อนกอดศพท่านร่ำไห้จนปิ่มว่าจะขาดใจ และในชาตินี้หล่อนก็ได้มาเกิดอีกรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไปจากชาติที่แล้ว แต่ยังชื่อเชิญศรีเหมือนเดิม ภาพยนตร์แห่งภพชาติฉายจบลงพระหนุ่มจึงกำหนดลืมตา ท่านรู้สึกสังเวชใจในหมู่สัตว์โลกที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะกิเลสตัณหาเพราะสิ่งนี้ที่ทำให้มนุษย์ต้องจับอาวุธขึ้นมาเข่นฆ่ากันแล้วเลยเป็นเวรกรรมผูกพันต่อเนื่องอย่างมิรู้จักจบสิ้น อำนาจของโลภะโทสะโมหะผลักดันให้มนุษย์ทำกรรมการสู้รบแย่งชิงดินแดนเป็นไปด้วยอำนาจของโลภะ ข้างแม่เชิญสีเฆี่ยนตีนายโทก็ด้วยอำนาจของโทสะ พระราชาลุ่มหลงนางสนมกำนันจนเป็นเหตุให้เสียกรุงก็ด้วยอำนาจของโมหะ แล้วพวกเขาก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดมาชดใช้กรรมซึ่งกันและกัน ช่างน่าอนาถใจนัก เป็นอันว่าท่านได้พิสูจน์แล้วว่าแม่เชิญศรีเคยเป็นมารดาของท่านในอดีตชาติและมาในชาตินี้หล่อนจะต้องชดใช้กรรมกับนายโท ท่านกับแม่เชิญศรีเคยเกี่ยวข้องกันมาในวัฏสงสารและไม่ใช่แต่แม่เชิญศรีเท่านั้นหากยังมีอีกหลายคนที่ท่านเคยเกี่ยวข้องด้วย ท่านตั้งใจไว้ว่าจะชดใช้กรรมกันเสียให้หมดหมดในชาตินี้ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องเกิดอีกท่านเวียนว่ายวกวนอยู่ในวัฏสงสารมานมนานแล้วควรที่จะหยุดการเกิดไว้แต่เพียงชาตินี้ นึกนึกแล้วก็น่าแปลกที่มนุษย์เราจะต้องมาผ่านพบกันชาติแล้วชาติเล่าเป็นมิตรกันบ้างเป็นศัตรูกันบ้างเป็นญาติพี่น้องกันบ้าง นี่เองพระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตว์ผู้ไม่เคยเป็นมารดาไม่เคยเป็นบิดาไม่เคยเป็นพี่น้องชายไม่เคยเป็นพี่น้องหญิงไม่เคยเป็นบุตรไม่เคยเป็นธิดาของเรามิใช่หาได้ง่าย รุ่งเช้าพระเจริญออกจากวัดพรหมบุรีเวลา 5:00 นและไม่ได้ฉันเช้าตามเคยไปถึงผักไห่ท่านพบคนขับเรือหางยาวคนเดิมจึงต่อรองว่า วันนี้ขอราคา40นะชดเชยที่เมื่อวานโยมส่งอาตมาผิดบ้านทำให้ต้องเสียเวลาอีกวัน50 บาทเท่าเดิมแล้วกัน วันนี้ผมรับรองว่าจะไม่ส่งผิดบ้าน40น่าดีแล้วนึกว่าเป็นค่าปรับเมื่อวานไงล่ะ งั้นหลวงพี่รอลำอื่นก็แล้วกันเขาพูดอย่างไม่ใยดีทั้งที่ใจจริงนั้นก็กลัวจะเสียลูกค้า ก็ได้อาตมาจะรออยู่ตรงนี้แหละ ท่านคิดว่าในเมื่อเขาเค็มมาท่านก็ต้องเค็มตอบบ้าง เรืออีกลำแล่นเข้ามาจอดพระหนุ่มกำลังจะเดินไปหาแต่เจ้าของเรือคนเดิมรีบบอกว่า ตกลงหลวงพี่40ก็40นึกว่าลดให้หลวงพี่10 บาทเป็นค่าปรับ ท่านจึงใช้บริการของเขาอีกเสร็จธุระจากบ้านนายสง่าแล้วขากลับผ่านบ้านแม่เชิญศรีท่านจึงบอกคนขับเรือว่า ช่วยแวะบ้านเมื่อวานหน่อยอาตมาขอไปพูดธุระกับเขาสัก5 นาที ไม่ได้หรอกหลวงพี่เดี๋ยวผมเสียคิว ถ้าแวะก็ต้องคิดเพิ่มอีก10 บาทเขาถือโอกาสแก้แค้นถ้าไม่แวะอาตมาจะจ่ายแค่30ขากลับจะให้บ้านนั้นเข้าไปส่งที่ผักไห่ก็ได้เรือเขามี ท่านพูดแบบถือไพ่เหนือกว่า งั้นแวะก็ได้5 นาทีเท่านั้นนะ เขาสำทับ พระหนุ่มจึงเดินเข้าไปในบ้านพวกเขายินดีปรีดาเช่นเคย ท่านเพียงแต่พูดกับแม่เชิญศรีว่าโยมถ้าอยากเรียนวิปัสสนาไปเรียนกับอาตมาที่วัดพรหมบุรีได้ทุกเวลา ขอบคุณเจ้าค่ะแม่เชิญศรีบอกพระภิกษุที่หล่อนเชื่อมั่นนักหนาว่าคือลูกชายในอดีตชาติ ท่านฉันเพลแล้วหรือยังครับถ้ายังกระผมขอเวลาเตรียมประเดี๋ยวเดียวพี่ชายแม่เชิญศรีถามขึ้น ขณะนั้นเวลา 11:30 น.อาตมาไม่ได้ฉันเช้าด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ขอรบกวนอาตมาลาละ แล้วท่านจึงเดินไปขึ้นเรือด้วยรู้ว่าหากเกินไปเพียงนาทีเดียวนายคนนั้นจะขึ้นราคาอีก10 บาท